ขนมจีนต้องมาแล้ว อืม ปลูกผักปลูกอะไรปลูกสับปะรดอะไรขายเนาะอืมนี่ดู หอมหอมสวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะมาเก็บเอา เมล็ดมะเขือเทศไว้ <laughs> ยายพรเขาบอกว่าเออมะเขือเทศมันไม่ตาย เคยปลูกแต่พวกนี้เห็นไหมพอหมดอายุมันก็ตายใช่ไหมเนี่ย มะเขือเทศบ้านเรา แต่อันเนี้ยเห็นไหม พอรดน้ำมันมันก็ขึ้นมานี่เห็นไหมยายพรเขาบอกเดี๋ยวเขาจะเอาไปปลูกปลูกตรงแบบว่าตรงที่เขาเรียกว่าอะไร ที่สูงสูงน่ะ เนาะ ที่สูงสูงแบบไม่ใช่ดินทรายน่ะ มันจะมันจะทนยายพรเขาว่า เนี่ยยายจะมาเก็บ เอา ของยายยังไม่ได้เอาเมล็ดไว้เลยเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวจะมาเก็บเอาเมล็ด นี่ สุกไม่เต็มที่เลยนี่ ของเราเอง <laughs> มันจะหมดแล้วนี่เนี่ยว่าจะเก็บ ไปฝากน้องสาวที่กรุงเทพ ลืมไปว่าเรา อุตส่าห์แพงเอาไว้ <laughs> จงเอาไว้ ที่ไหนได้เรายังไม่ได้เมล็ด อันนี้ก็หวานนะนี่ของเราเนี่ยไอ้ลูกใหญ่ นี่ลูกใหญ่ก็หวานนะ อืม เอาไว้ให้ยายวอนยายพรเพาะ รอเราปีหน้า ว่าจะเก็บไปฝากน้องสาวให้เขาชิมหน่อยไม่ได้ละหมดละ <laughs> ยายจะเอาเมล็ด แค่นี้ก็พอละ อันนี้เอาไว้ให้ยายพรรด เดี๋ยว สงกรานต์ก็สุกแหละ มา นี่ <laughs> ของฝากจาก เอฟ ซี ผู้ใช้ดีอีกแล้วนะคะ เนี่ย กล่องที่สี่แล้วนะคะ ถ้ายายจำไม่ผิด ถ้ายายจำไม่ผิดกล่องที่สี่จากคุณวิสุทธ์นะคะ เนี่ย ที่เคยส่งสับปะรดส่งไตปลาส่งอะไรมาให้ยายในชุดนี้มีอะไรไม่รู้เดี๋ยวยายจะพาแกะ เดี๋ยวจะขอเอาเมล็ดมะเขือเทศไว้ก่อน ว่าเห็นแล้วก็อยากกินนี่เตรียม <laughs> เตรียมพริกเกลือมาแล้ว อันนี้จะพาใส่ เห็นแล้วก็อยากชิมนะ ชิมไม่อิ่มเลย บีบก่อน ลูกหนึ่งก็ได้ตั้งเยอะแหละ บอกได้แค่คำเดียวว่า คนไม่ชอบกินมะเขือเทศ ทุกวันนี้ก็ไม่กินนะ ตัวอื่นๆไม่กิน มันกรอบหวานมันเหมือนผลไม้แหละเพื่อนๆกลิ่นมันไม่แรงด้วย เวลาขึ้นเครื่องบินอ่ะแฟนยายจะสั่งแต่น้ำมะเขือเทศมากินยายไม่กินไม่เป็นหรอก เขาบอกว่ากินมะเขือเทศแล้ว ผิวจะสวย <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกระเด็น มันหวาน ยายพรจะเอาไปปลูกอีกเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บเอาอีกก็ได้อันนี้ อันนี้ยายบีบไว้ บีบไว้ให้ เอาไว้ปีหน้า ก่อนยายจะมาก็ให้เพาะรอสักเดือนหนึ่งเนี่ย ยายจะได้ไม่ต้องเอาเมล็ดจาก ไม่ต้องเอาต้นกล้าจากโน่นมานะอุ้ยพูดถึงลืม ลืมรดองุ่นโอ้ยโอ้ยเอาทำก่อน ไปรดองุ่น นี่ต้นองุ่นยายยังสดอยู่นี่ยายใส่ ไว้ในถุงแล้วก็ เอาน้ำพรมพรมไป วันละนิดวันละนิด เนาะ เด็ดกิ่งตัวนี้ออก กิ่งไอ้นี่ยังไม่ขึ้นเลย ยังไม่เห็นขึ้นเลย โอ้นี่ขึ้นแล้วนี่ ใส่น้ำไปทีนี้ เดี๋ยววันไปยายจะใส่ขวดไป เหมือนยายใส่มะเขือเทศมานะ นี่ผูกไว้ นี่ นี่แหละเอาแค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยว แค่นี้ถ้าไอ้นั่นหมดก็เยอะแยะแล้วนี่ ลืมใส่กระดงเฮ้ย ให้มันแห้งก่อนตอนนี้ยกไม่ได้หรอกเพื่อนๆ เออ มา ทีนี้มาแกะของ ฝากจากผู้ใจดีนะคะ น่าจะเป็นกล่องสุดท้ายก่อนกลับเยอรมันนะคะ <laughs> สี่รอบ จะมีอะไรเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นกัน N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  เขาปิดด้านข้างก็แกะด้านข้าง โอ้ยเพื่อน โอ้ยตั้งเยอะอ่ะ อะไรเนี่ย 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 เอ้ย นี่ น้ำพริกไตปลา โอ้ย ได้ ได้เอาไปกินเมืองนอกอีกแล้วเพื่อนๆ ยายจะบอกว่า ยายติดใจแกงไตปลา โอ้ย ให้มาตั้งสามถุงอะเพื่อนๆ โอ้ย ได้จะแกง โอ้ย ทันไหมเนี่ย หาซื้อผักไปแกง เอ่อ พาเพื่อนๆกินอีกรอบหนึ่ง ก่อนกลับเยอรมัน <laughs> จะทันไหมอะ อีกสองวัน <laughs> เหลือเวลาอีกสองวัน โอ้ยเพื่อนๆ ยายอยากจะบอกว่า ติดใจแกงไตปลา วันนั้นบังเอิญบังเอิญเนาะ เฟซบุ๊กมันเหมือนมันรู้ใจเราเนาะ มัน มัน มันอะไรนะ เห็น เห็นเขาโฆษณาขาย น้ำพริกไตปลาแห้งอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยโฆษณาแบบว่า เหมือนกับน้ำพริกกินน้ำพริกกับผักตอนนี้ก็ได้ แล้วก็เอาไปแกงก็ได้น่ะ เออ เขาโฆษณาในเฟซ ยายยังบอกว่า ทันหรือเปล่าเนี่ย ส่งทันหรือเปล่า ยายสั่งไป สามถุง <laughs> เอ้ย ไม่ใช่ กี่แพ็ค ไม่รู้แพ็คเท่าไหร่ไม่รู้ แพ็คเล็ก คือแพ็ค แพ็คมันใหญ่แค่ไหนไม่รู้ เขาบอก สามสิบห้าบาท สามแพ็คร้อย หกแพ็คส่งฟรี ยายใส่ไปสั่งไปตั้งหกแพ็คเนาะ อืม นี่แหละ นี่แหละ แสดงว่า <laughs> เห็นยายกินติดใจเลยส่งมาให้อีกเนี่ย น้ำพริกแกงไตปลา ดูดนิ้วก็จะว่ากันเด้อ เดี๋ยวหาว่าแกะ กล่องแล้วมาดูดนิ้ว <laughs> อืม อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยจริงๆเพื่อนๆวันก่อนวันก่อน ชุดที่สองเมื่อชุดที่แล้ว เขาบอกมาว่าทำไม่ทันซื้อมา อืม ซื้อมา ไม่น่าล่ะ เขาบอกแบบว่ามันเค็มไปนิดที่ยายเอาไปแกงอะนะ อ้วนนี่อร่อยมากเลยอะเอาผักมากินได้เลยเนี่ย สามถุง เพื่อน แบบนี้ดีเนาะ ยายห่อไปเมืองนอกห่อไปเมืองนอกเดี๋ยวแกงถุงเล็กมันมีอยู่ เดี๋ยวจะไปหาซื้อผักที่ไหนแล้วมาแกง นี่ อะไรรู้หรือเปล่าเนี่ย ลูกเหนียง แกะได้กินหรือเปล่าเนาะ ไม่เคยแกะโอ้แกะได้กินอยู่ ลูกเหนียงลูกเหนียง เคยกินนานมากแล้วนะ ขูดไหมเออขูดแล้วเนาะขูดใช่ไหม ขูดไหมอ่ะ น่าจะขูดนะ กำลังอ่อนกำลังอร่อยแล้วเพื่อนๆเลย โอ้ยกลืนน้ำลาย แม่ ผิด ผิดแล้วเอามาใหม่ อีกแล้วเอาเด้อเด้อช้าหน่อย ของมันอร่อยอ่ะ อืม เขาทำเองอร่อยนะเนี่ย นี่ ขนมจีนต้องมาแล้ว อืม อืม แซ่บ โอ้ยข้าวร้อนๆวันนี้ไม่ต้องทำกับข้าวตั้งเยอะเลยอ่ะเนี่ยเอามาให้ยายตั้งเยอะเลย อืม รอบที่สี่แล้วเด้อเพื่อนๆส่งมาให้ยาย อะไรมาอีก แอนแอนแอนโอ้ยเอามาให้อีกแล้ว <laughs> โอ้ยยายบอกอู้ บอกว่า เอาส่งสับปะรดเดี๋ยวจะส่งสับปะรดแบบวันนั้นวันนั้นเอาแบบแก่มาเนาะ วันนี้จะเอาแบบ เขียวๆมาให้บอกยายบอกไม่ต้องส่งมามันมันหนัก เออค่าส่งมันแพงดู <laughs> อืม สุกแล้ว สับปะรดมาอีกสองลูก <laughs> นี่ สับปะรดอีก อันนี้ได้สองเอออันนี้ไว้ เอาอันนี้ไว้ห่อ ห่อห่อของเรากลับเมืองนอกเนี่ย เก็บไว้ สับปะรดอีกลูกหนึ่งนะคะนี่โอ้ห่ออย่างดีเลยอ่ะเพื่อนๆนี่ เอ้ยอันนี้ยังเคี้ยวอยู่อันนี้อันนี้พอดีเลยนี่ กินอันนี้ก่อนนี่สุกแล้วอันนี้ยัง ของเขาเองนะคะที่สวนนะคะ อืม ใช้เขาบอกว่าเนี่ยแหละที่บอกว่าชอบยายใช้ใช้ชีวิตแบบพอเพียงเขาก็เหมือนกันเออ ปลูกผักปลูกอะไรปลูกสับปะรดอะไรขายเนาะอืมนี่ดู หอมหอม อันนี้ยังอ่อนอยู่ไม่อ่อนหรอกคือมันยังไม่สุกนะเก็บไว้มันก็สุกส่วนอันนี้ ปอกกินตอนเที่ยงเนาะ <coughs> ไปแค่นี้แหละ เนาะเดี๋ยวจะไปหาผักแม่รถพุ่มพวงมายังอยากจะ แกงไปกินกับเพื่อนๆเนาะ แต่ งานก็เยอะ <laughs> รีบเตรียมของ ว่าจะพายายพรไปเก็บใบยานางอีกอีกรอบหนึ่งเอาแบบสดๆไปด้วยใส่ถุงไปเนาะไปแค่นี้แหละเพื่อนๆบ๊ายบายขอบคุณนะคะ <laughs> คุณวิสุทธ์